ความรู้และพลังปัญญาคือทรัพย์สินมีค่าของมนุษย์ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม อว จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2562 เพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการอุดมศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ การวิจัย และสร้างสรรค์นวัตกรรม โดยให้อิสระทางวิชาการและการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนากำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ และเป็นโซ่ข้อกลาง ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการ รวมทั้งยังจัดให้มีระบบนิเวศ และโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ พร้อมปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างพลวัตและความท้าทายใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หน่วยงานต่างๆ ในสังกัด ส่วนราชการมีบทบาทและหน้าที่ดังนี้ สร สำนักงานรัฐมนตรี ปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับราชการทางการเมือง เพื่อสนับสนุนภารกิจของรัฐมนตรี และประสานนโยบายระหว่างกระทรวง สป สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หน่วยงานบูรณาการงานด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ วส กรมวิทยาศาสตร์บริการ องค์กรชั้นนำระดับสากลด้านการตรวจสอบและรับรองทางวิทยาศาสตร์ ปส สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ องค์กรนำที่มีความพร้อมด้านการกำกับดูแลและการพัฒนาเครือข่าย ด้านนิวเคลียร์และรังสีในกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชนและสิ่งแวดล้อม วช สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หน่วยงานกลางด้านการบริหารงานวิจัยของประเทศ เชื่อมโยงฐานข้อมูลการวิจัยของประเทศ โดยการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ และสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ หน่วยงานในกำกับมีหน้าที่ดังนี้ สอวช สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติ ยกระดับสังคมและเศรษฐกิจไทย เสริมสร้างขีดความสามารถด้านนวัตกรรมของชาติ สกสว สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สานพลังขับเคลื่อนระบบวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เพื่อเปลี่ยนประเทศไทย สู่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2580 สวทช สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นพันธมิตรร่วมทางที่ดี สู่สังคมฐานความรู้ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มว สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ระบบมาตรวิทยาเข้มแข็งเพื่อโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศที่เป็นระบบและมีสมรรถนะ และสถาบันอุดมศึกษาในการกำกับของรัฐ รัฐวิสาหกิจ วว. สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย องค์กรชั้นนำในการบูรณาการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อสร้างสังคมนวัตกรรมอย่างยั่งยืน อพวช องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตชั้นนำในอาเซียน ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม องค์การมหาชนทำหน้าที่ ดังนี้ สทอพ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ เป็นองค์กรในการนำคุณค่าจากอวกาศและภูมิสารสนเทศสู่สังคม สทน. สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ สถาบันชั้นนำในการวิจัยที่ใช้นิวเคลียร์แก้ไขปัญหาของประเทศ สส. สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน เป็นที่หนึ่งและเป็นศูนย์กลางในอาเซียนด้านแสงซินโครตรอน และสนับสนุนประเทศในการพัฒนาด้านอาหาร การเกษตร และอุตสาหกรรม สดร. สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์กรชั้นนำด้านดาราศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล สสน. สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ คลังข้อมูลและคลังความรู้ที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนให้ประเทศไทยเกิดการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และถ่ายทอดขยายผลการใช้งาน โดยสร้างและพัฒนาเครือข่าย สนช. สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์กรหลักในการเสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ เพื่อเพิ่มคุณค่าที่ยั่งยืน สลช. ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ ขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์การแพทย์และสุขภาพ ให้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม เพิ่มขึ้นเป็น 1 ใน 10 อุตสาหกรรมสูงสุด ภายในปี 2580 แม้จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันออกไป แต่ทุกหน่วยงานมีเป้าประสงค์เดียวกัน คือมุ่งเน้นประชาชนเป็นที่ตั้ง กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นศูนย์กลางในการสร้างโอกาสและการเปลี่ยนแปลง นำทรัพยากรบุคคล ความรู้จากการวิจัย และพัฒนานวัตกรรม ไปช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น อีกทั้งช่วยให้มีการพัฒนาสมรรถนะภาคธุรกิจ สังคม และความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้สูงขึ้น โดยสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีขีดความสามารถเพียงพอในการพัฒนาประเทศ เมื่อภาคธุรกิจและสังคมเข้มแข็ง จะทำให้ประเทศมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น พร้อมสำหรับการเดินทางเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นที่มาของนโยบายและยุทธศาสตร์ อววน. พุทธศักราช 2563 ถึง 2570 การพัฒนาคนและสถาบันความรู้ เพราะบุคลากรและสถาบันอุดมศึกษา เพื่อสร้างโอกาสในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และการพัฒนาประเทศให้เท่าทันโลกยุคใหม่ การวิจัยและสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ท้าทายของสังคม ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในการดำรงชีวิต ด้วยองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม แก้ปัญหาทั้งด้านทรัพยากร สิ่งแวดล้อม การเกษตร สังคมสูงวัย นำไปสู่สังคมคุณภาพที่มั่นคง การวิจัยและสร้างนวัตกรรม เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน ด้วยการยกระดับความสามารถในการแข่งขัน และการวางรากฐานทางเศรษฐกิจ สร้างศักยภาพวิสาหกิจเริ่มต้น หรือสตาร์ทอัพ รวมถึงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพและบริการ การวิจัยและสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่และลดความเหลื่อมล้ำ โดยการสร้างนวัตกรรมสำหรับเศรษฐกิจฐานรากและชุมชน เพื่อขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำ สร้างเมืองน่าอยู่ และกระจายศูนย์กลางความเจริญ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การผลิตกำลังคนและพัฒนาการจัดการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 2 การวิจัยและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ของประเทศ และสร้างระบบนิเวศการวิจัย ยุทธศาสตร์ที่ 3 การยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานราก ด้วย อววน ยุทธศาสตร์ที่ 4 การบริหารจัดการและการปฏิรูปการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างประชากร ผ่านระบบการศึกษาที่ทันสมัย มีคุณภาพ พร้อมกับพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม ให้เข้าถึงประชาชนทุกระดับ สร้างโอกาสให้กับประชาชน นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงที่ว่า เป็นองค์กรนำเพื่อขับเคลื่อนการอุดมศึกษาไทย วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ไปสู่มาตรฐานในระดับสากล และเพิ่มอันดับความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติอย่างยั่งยืน ภายในปีพุทธศักราช 2580